สีหายากนะคะ เข้าใหม่ด้วยคันนี้เลขไมล์เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ ราคาเบาๆนะคะ ลูกค้า สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด สีเทาดำนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียง หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะ ฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับนัทอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีรถเข้าใหม่สีหายากอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ ค่าตัวก็ถูกด้วยนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ กับตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด คันนี้นะคะ สีเทาดำเดิมแท้โรงงาน รถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อหานัทได้เลย เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะ รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาถูกด้วยนะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้อยู่เพียง หกหมื่นห้าพัน โลนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่รจุฬาเก้าเจ็ดสองสาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจนเลย ไม่มีรอยรักยิ้มนะ สภาพรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ นัดมารีวิวให้ได้ชมกันก่อนนะคะ ใครสนใจแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครอยากได้รถไปเที่ยวปีใหม่นี้ห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามานะ ได้รถไปทันใช้ก่อนปีใหม่แน่นอนนะคะสำหรับไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector โคมใสๆสวยๆขาวๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ โคมไฟเดิมแท้จากโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวล้อนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะยางนะคะ ลูกค้า ได้เป็นยางดันลอปนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ขอบ สิบหก นิ้วนะ ยังใช้งานได้อีกระยะหนึ่งเลยนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ด้านข้างตัวรถนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นเด่นชัดเช่นกันนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะ สภาพสวยเลยลูกค้าขาบอกเลยว่ารถสีเทาดำนะ เป็นสีที่หายากแล้วนะคะ คันนี้เลขไมล์ยังเพียงอยู่หลักหมื่นกิโลด้วยนะลูกค้า ยังไงก็คุ้มนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ กุญแจสำรองครบเลยนะ คันนี้มีกุญแจมาให้สองดอกนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดชัดเจนนะคะ มือจับประตูสี่ด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เป็นระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ภายในของรถคันนี้ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Engine Start นะคะ กุญแจ keyless Start มือ แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศากระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะสำหรับเลขไมล์นี่เลยลูกค้าขา ไมล์เดิมแท้จากโรงงานนะ เลขไมล์อยู่เพียง หกหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ไม่มีการกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ ลูกค้าเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้สี่ระดับนะคะ มีระบบกันลื่นไถลนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะ ถือว่าภายในสวยมากนะคะ ไม่ช้ำเลยนะ ลูกค้าเป็นรถเกียร์ออโต้นะคะสำหรับคันนี้ ฝ้าเพดานนะ นี่ที่บังแดดสองฝั่งเนี่ยไม่แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ฝ้าไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะไม่มีร่องรอยอักขระยันต์นะคะ ส่วนเบาะนะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะ ส่วนเรื่องความสะอาดนะคะ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้ลูกค้ารับรองว่าสวยงามแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอนะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ สันเหลี่ยมคมนะมีให้เห็นชัดเจนเลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งกันสบายๆเลย มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยช้ำรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะสวยๆโครงสร้างเดิมนะ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ ติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะ สวยมากคันนี้ลูกค้า สวยจริงนะแนะนำเลยนะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด สีเทาดำเดิมแท้โรงงานนะคะ ไฟท้ายดีไซน์มาสวยงาม ไม่มีรอยแตกรอยร้าว เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่รจุฬาสามเก้าอ่ะขออภัย เจ็ดกไก่รจุฬาเก้าเจ็ดสองสาม กรุงเทพมหานครนะคะ ราคา สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะ ได้รถสีเทาดำหายากเลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะคะ มีบริการไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่ด้วยนะลูกค้า เท่านี้ไม่พอนะคะ ออกรถวันนี้ไปผ่อนค่างวดประมาณกุมภามีนานู่นเลยนะ รับไปเลยกับโปรขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนี่เลย อ่ะขออภัย ห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอดี้กว้างบรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงาน ยี่ห้อไทโคอิโตะโลโก้ชัดเจนนะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงท้ายไม่มีรอยขยับเขยื้อนเลย สีเดียวกับตัวรถนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ดูอีกหนึ่งฝั่งนี่ไม่มีรอยขยับเลยนะ กระจกหลังเดิมแท้โรงงาน โลโก้โตโยต้ามีชัดเจนนะคะ เม็ดอาร์ตบอดี้ด้านท้ายมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไฟท้ายอีกหนึ่งฝั่งเดิมแท้จากโรงงานเช่นกันนะ โลโก้มีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ คานด้านหลังนะคะ ตัวคานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะ หัวน็อตด้านบนไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้อไหล่เครื่องมือแม่แรงครบนะคะ ซีลสีขาวไข่ไก่เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อรอยสนิมกัดกินไม่มีนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่ารถที่เข้ามารถใหม่นี้นะคะ ราคาดีทุกคันนะคะ เช่นคันนี้นะสีเทาดำไมล์หลักหมื่นนะ ถ้าก่อนหน้านี้ลูกค้าราคามันน่าจะอยู่ประมาณ สี่ ปลายๆนะ สี่เจ็ด สี่แปด เลยนะ แต่ถ้าลูกค้าซื้อคันนี้นะ ลูกค้าราคาถูกมาก สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะลูกค้าได้รถสีเทาดำหายากนะคะ แล้วก็เลขไมล์ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ใครได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ นัดช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีให้ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยขยับเขยื้อนเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ หัวน็อตซอกประตู นะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนน่าใช้มากๆเลยนะ เป็นรถปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติ โตโยต้าได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ภาษีหน้ารถนะคะ ติดให้เรียบร้อยและต่อให้เรียบร้อยและหมดอีกที่ตุลาปี หกเจ็ด นะคะ กระจกบานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีชัดเจนนะคะ กุญแจสำรองก็มาครบเลย สอง ดอกนะ ลูกค้าคุ้มแน่นอนคันนี้นะคะ ใครสนใจโทรมาเลย ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะ เดี๋ยวณัฐพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า เติมได้เลยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะ มาร์กแต้มสีมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เดิมๆสีเดียวกับตัวรถเลยนะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับเขยื้อนนะคะ เช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมีอยู่ครบเลยนะคะ คานหน้าหม้อน้ำไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนรอยเชื่อมรอยต่อไม่มีเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะ ไฟหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะ หัวน็อตฝากระโปรงอาจจะมีรอยไขเก็บงานสีบ้างนะคะ แต่เป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ สีเทาดำเดิมแท้โรงงานเป็นอีกหนึ่งสีที่หายากนะ และเลขไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ล็อตนี้มาราคาถูกมากนะ เพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถปลดระวางปลดศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ เครดิตดี ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ผ่อนเริ่มต้น เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจรถคันนี้ห้ามพลาดนะคะ รีบติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรนัดนะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ